ท่องตำนานไปกับอริชัย เรื่องเล่าอภินิหารของ หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน EP เจ็ดร้อยสี่สิบหก ตอน หลวงปู่สวงช่วยขนอิฐแบกทรายสร้างวัดพระแก้ว หากพูดถึงหลวงตาสวง หลายๆท่านอาจจะส่ายหน้าบอกไม่รู้จัก แต่ถ้าบอกว่าหลวงปู่สวง พระอริยสงฆ์ที่มีวัดปฏิบัติที่แปลกประหลาด นอนกลางวันตื่นกลางคืน หน้าร้อนกลับนอนผิงไฟ แต่พอหน้าหนาวลุกขึ้นอาบน้ำตอนดึกๆชอบเล่นว่าวดูการตีไก่ แต่ทุกท่านเชื่อไหมครับว่า หลวงปู่สวงท่านเป็นพระอรหันต์ที่มีอายุยืนยาว และไม่มีใครรู้ว่าอายุที่แน่นอนของท่านเท่าไหร่ และหลวงปู่ก็ยังเป็นหนึ่งในอาจารย์ของหลวงปู่หงส์พรหมปัญโย ที่กำลังโด่งดังในตอนนี้อีกด้วย ซึ่งหลวงปู่หงส์ท่านเคยกล่าวไว้ว่า เรื่องราวของหลวงปู่สวงเป็นเรื่องของการเจริญอิทธิบาท เป็นสภาวธรรมที่อยู่เหนือธรรมชาติ เป็นเรื่องเหนือโลก เรื่องของพระอริยบุคคล หลวงปู่สวงก็เป็นอาจารย์ของเราองค์หนึ่งเหมือนกัน มีลูกศิษย์ของหลวงปู่หงส์เคยเล่าถึงเรื่องหลวงปู่สวงไว้ว่า ผมเองเมื่อก่อนไม่เคยเชื่อในเรื่องของหลวงปู่สวง ว่าท่านจะมีอายุยืนยาวนับร้อยร้อยปีอย่างที่เขาลือกัน ผมคิดว่า คงจะเป็นแผนเพื่อวางไว้หากินกับพระตามเคย จนได้ยินจากบรรดาลูกศิษย์หลวงปู่หงส์ที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า หลวงปู่หงส์ท่านมักจะตอบคำถามของใครๆบ่อยๆว่า หลวงปู่สวง มีอายุยืนยาวมาหลายชั่วอายุคนจริงๆจนกระทั่งครั้งหนึ่ง ที่ผมได้มีโอกาสเดินทางไปกราบหลวงปู่หงส์ เลยตั้งใจว่า จะถามเรื่องหลวงปู่สวงกับหลวงปู่หงส์ ซึ่งผมน่าจะถามตั้งนานแล้ว ก็ได้แต่เรียบเรียบเคียงเคียงถามเอากับลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดหลวงปู่หงส์ให้แน่เสียก่อน กันความผิดพลาด ซึ่งลูกศิษย์ที่ติดตามรับใช้หลวงปู่หงส์ท่านหนึ่ง ได้เล่าให้ผมฟังว่า หลวงปู่หงเคยเล่าให้บรรดาลูกศิษย์ของท่านฟังว่า ตอนที่ท่านเกิดมา ก็เห็นหลวงปู่สวงเป็นอย่างนี้แล้ว จนหลวงปู่สวงละสังขาร ท่านก็ยังเป็นเหมือนเดิม เมื่อผมได้ฟังจากที่พี่เขาเล่ามา จึงลองเอามาคำนวณบวกลบคูณหารอายุของหลวงปู่สวงดู ก็ได้ออกมาว่า อย่างน้อย หลวงปู่สวงจะต้องอายุหนึ่งร้อยห้าสิบปี ผมยังไม่หยุดหาข้อมูลแค่นั้น ยังไปถามท่านพระภิกษุอีกรูปหนึ่งที่เคยเจอหลวงปู่สวงต่ออีกว่า เอ่อกราบนมัสการครับหลวงลุงครับ เอ่อหลวงลุงเคยติดตามหลวงปู่หงไปกราบหลวงปู่สวงใช่ไหมครับเอ่อเป็นไงบ้างครับเอ่อเล่าให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ อ๋อใช่ อาตมาเคยไปกราบหลวงปู่สวงกับหลวงปู่หง พอไปถึงหลวงปู่หงท่านก็คุกเข่าก้มลงกราบ แล้วก็ขณะที่สนทนากับหลวงปู่สวงนั้น หลวงปู่หงก็ยังพนมมือคุยกับหลวงปู่สวงตลอดเลยนะโยม ผมได้ยินถึงกับตกตะลึง ถามกลับอีกครั้งเพื่อความแน่ใจ ฮะ หลวงปู่หงนี่นะครับคุกเข่าพนมมือคุยกับหลวงปู่สวง เออใช่ ตอนนั้นผมนึกในใจเลยว่า อืม ถ้าขนาดหลวงปู่หงยังคุกเข่ากราบ และพนมมือคุยด้วยแบบนี้ ต้องไม่ใช่ธรรมดาแน่ๆพอได้ข้อมูลยืนยันขนาดนี้ ผมจึงตัดสินใจอย่างแน่วแน่ว่า อีกไม่กี่วันผมจะเดินทางไปกราบหลวงปู่หง ผมจะถามหลวงปู่หงเองเลย จนเช้าวันพุธ ผมเดินทางไปกราบหลวงปู่หงตั้งแต่เช้า ถึงวัดประมาณตีห้านิดหน่อย เหมือนโชคจะเข้าข้างผม ทำให้พอไปถึง ผมก็ได้เจอกับหลวงปู่หงพอดีเลย แถมยังไม่มีใครด้วย ผมเข้าไปกราบหลวงปู่หง สังเกตเห็นว่า วันนี้หลวงปู่ท่านอารมณ์ดี จึงคิดว่าน่าจะเป็นโอกาสที่ดี ดังนั้นถ้าอยากรู้อะไรก็ควรจะถามในตอนนี้เลย กราบนมัสการครับหลวงปู่ หลวงปู่ครับ คือผมมีข้อสงสัยเกี่ยวกับอายุของหลวงปู่สวง ที่เขาบอกกันว่าหลวงปู่สวงมีอายุนับเป็นร้อยร้อยปี จริงหรือเปล่าครับ หลวงปู่ท่านหันมามองหน้าผมทันที ทำให้ผมรู้สึกว่าเราคงจะถามเรื่องที่มันเกินตัวไปที่ไม่ควรจะถามเขาแล้ว แต่ปรากฏว่าผิดคาด หลวงปู่หงท่านยังเมตตาตอบว่า เออมันก็ไม่ชัดเจนหรอก แล้วท่านก็หันกลับไปดูข่าวทีวีเหมือนเดิม แต่ชั่วอึดใจหนึ่งท่านก็หันกลับมาแล้วกล่าวว่า
ตอนที่เขาสร้างวัดพระแก้วนั้น หลวงปู่สวงยังไปช่วยเขาขนอิฐขนทรายสร้างวัดด้วย มันกี่ปีมาแล้วฮะตอนที่เขาน่ะสร้างวัดพระแก้วนะ
เออสองร้อยกว่าปีครับ
เออนั่นแหละนั่นแหละ ตอนที่สร้างวัดพระแก้วนะ หลวงปู่สวงก็ไปช่วยเขาขนอิฐแบกทรายสร้างวัดด้วย
แล้วหลวงปู่ก็หันกลับไปดูทีวีต่อ ไม่พูดอะไรอีกเลย คำตอบของหลวงปู่หง ทำให้ผมเชื่อ และศรัทธาหลวงปู่สวงขึ้นมาทันที ความคิดที่เคยเชื่อว่าเป็นแผนหากินกับพระนั้น หายไปจากสมองของผมหมดสิ้น หลวงปู่สวง หรือลูกตาบอ หมายถึงหลวงตาสวง เป็นที่รู้จักกันดีของคนในพื้นที่ บุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษโคราช เพราะท่านมีวัดปฏิบัติที่แปลกประหลาดมากอย่างที่ทางช่อง ได้นำเสนอมาแล้วในคลิปก่อนๆเวลาที่ท่านจะไปไหนมาไหนนั้น ท่านจะเดินลัดเลาะไปเรื่อยๆ อยากจะขึ้นรถใคร คนนั้นก็ต้องจอดรับท่าน เพราะถ้าหากว่าไม่จอด รถก็จะดับเอาดื้อๆไปต่อไม่ได้ ไม่ใช่ว่าท่านมาแกล้งนะครับ แต่ท่านมาโปรดผู้นั้นโดยตรง เพราะว่าหลังจากที่รับท่านขึ้นรถแล้ว ผู้นั้นก็จะหากินง่ายหากินคล่อง มีชีวิตที่ดีขึ้นทันตา หากหลวงปู่ท่านอยากจะเข้าบ้านใคร ท่านก็เดินเข้าไปเลย บางทีก็ว่าบอกขอนั่ง ขอนอนไปตามเรื่อง ถ้าเจ้าของบ้านรู้ไม่ทันก็พลาดโอกาส แต่ถ้าบ้านไหนรู้ทัน ก็จะเตรียมจดหวย หรือว่ารับของดีจากหลวงปู่ได้เลย อย่างเช่น มีเจ้าของร้านค้าท่านหนึ่ง กำลังขายของอยู่เพลินๆ ก็พอดีเห็นพระแก่ๆท่าทางสติไม่ค่อยจะดีเดินผ่านมาแล้วหยุด ขอเข้ามานั่งในร้านขอกินน้ำ เจ้าของร้านสงสาร ก็ให้เข้ามานั่งพัก เอาน้ำมาถวาย พอหลวงปู่ฉันน้ำเสร็จ ก็นอนหลับไปเลย เจ้าของร้านก็งง ไม่รู้ว่าจะทำยังไงจึงปล่อยท่านนอน แต่พอนอนไปสักพักหนึ่งท่านก็ตื่นขึ้นมา แล้วขอกระดาษ จากนั้นก็เอื้อมมือไปหยิบกระดาษบนโต๊ะขึ้นมาเขียนตัวเลขแล้วก็หายไป ผลปรากฏว่า หวยที่ออกงวดนั้นถูกสามตัวเต็มๆ ทำเอาเจ้าของร้านรายนั้นงงอย่างมาก เพราะไม่รู้ว่าท่านเป็นใคร จนกระทั่งในภายหลังถึงได้ทราบว่าเป็นหลวงปู่สวง จนถึงกับต้องก้มลงกราบตรงที่หลวงปู่สวงเคยมานอน และเก็บที่ตรงนั้นเอาไว้ ไม่ให้ใครเข้าไปนั่งอีกเลย เรื่องราวของหลวงปู่สวงมีทั้งเรื่องสนุก ตื่นเต้น ปาฏิหาริย์มากมาย แต่ว่าหลวงปู่สวง ท่านต้องการให้ใครเจอแบบไหนนั้น ท่านที่ศรัทธาหลวงปู่จริงๆ ท่านจะได้พบเจอกับอภินิหาร ที่ท่านจะต้องปิติ จนกลั้นน้ำตาไม่ได้ อิริเมียองสวงสัมปันโน อิติปิโสนโมพุเทเยีย อิสวาสุติ มหาบันดาล สัจจัง อิริคิเป ก่อนจากกันอย่าลืมแชร์เรื่องราวของหลวงปู่สวง ให้กับผู้ที่กำลังจะสิ้นหวัง ไร้ซึ่งทางออก ถ้าหากมีบุญสัมพันธ์กัน หลวงปู่สวงอาจจะช่วยให้เขาผู้นั้น เจอหนทางออกที่ดี และประสบความสำเร็จในชีวิตต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ